สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ผมจะพามาเก็บอันนี้ค่ะ ผักฉ่อย ผักฉ่อย บล็อกฉ่อยเนาะค่ะเนาะ ผมจะเอื้อนบล็อกฉ่อยแล้วล่ะ มันก็บ่ต่างกันกับบล็อกฉ่อยดอกค่ะ เขาบอกว่าผักฉ่อยก้านยาว คือสิแม่นก้านยาวแล้วนี่ มันก้านยาวขึ้นแบบนี้ มันจะเก็บไปผัดค่ะ ไปผัดใส่หมู มื้อแลงนี่ เมนูผัดหมูเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แดดออกดีขนาดเลย แต่ว่าลมค่ะ มื้อเช้านี่ฝนตก พายุเข้า เดี๋ยวผมจะตัด จะตัดออกหม้องนี้ค่ะ ไปผัด ไปแกงอ่อมคือสิแซ่บเนาะนี่เนาะ คล้ายๆผักกาดกวางตุ้งเลยเนาะนี่ บ่เขาว่ากวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ กวางตุ้งมันผักกาดไหมคะ ผักกาดจ่อนไหม นี่เดี๋ยวผมก็สิตัดเอา แล้วผมก็สิไปเก็บเอาผักสลัด เมื่อคืนผมเก็บผักสลัดไปกินกับลาบค่ะ ลาบหมู ผมลาบหมูเมื่อคืนนี่พ่อใหญ่เรามัก เราบอกว่าผักสลัดบุ๋มกรอบว่าซั่น เนี่ยผมเก็บเอาใบมัน เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บเอาค่ะ เก็บไปไว้ถ้ากิน เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน ตั้งกล้องก่อนเด้อค่ะเด้อ เก็บพืชผัก ลมคือมาคือฝนสิตกแท้ค่ะ เนี่ยล่ะผมก็สิตัดเอาแบบนี้ล่ะค่ะนี่ เห็นดอกมันเป็นตาแซ่บ เอากรรไกรตัดเอาแบบนี้ล่ะ ตัดเอาใบมันนำค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาให้เรากินใหม่ มันจะรอดบ่หน้าร้อนมานี่ จะตัดเอาแบบนี้ล่ะค่ะ มันละก้านยาวขึ้นเนาะ สมชื่อว่าก้านยาวอยู่ดอก แล้วชี้โดขึ้นเลยบัดนี้ นี่ ครึ้มมาแล้ว ฝนก็สิตกแล้วนั่น มืดครึ้มมาแล้ว แป๊บเดียวเอง จักหน่อยก็เทลงมา ถ้าเบิ่งโลดบ่เชื่อ โอ้ย นั่นเห็นบ่ เว้าบ่ทันได้ขาดคำฝนมาอีกล่ะ ฝนตกอีกแล้ว เนาะเนาะเนาะ ตัดออกก่อนเด้อบาดนี้เด้อ ฝนตกห่ำแล้ว สิเข้าสวนยามใดฝนก็ตกยามนั้น น่าเบื่อมากเลยค่ะ มันตัดออกก่อน โอ้ย ก็เลยสิบ่แล้วบ่ทั่ว อืม มือหนึ่งถือกล่อง มือหนึ่งตัด อืม โอ้ย นายเด้เนาะบาดนี้ สต็อปไปก่อนค่ะ สต็อปไปก่อน หันมาทางนี้ก็จะเป็นคะน้าเคลใบหยิกเนาะค่ะ นี่ พืชผักผม นั่นฝนหยุดแล้วเดี๋ยวผมไปตัดเอาทางนั้นก่อน ตัดเอาดอก ตัด ตัดเอาดอกผักแบบนี้ ไปไว้ใส่ผัดหมูอ่อมหมู จากผัดแต่สิเป็นอ่อม จากอ่อมสิเป็นแกง <laughs> กินแต่ผักเฝ้ากินก่อนค่ะ เดี๋ยวหน้าร้อนมาแล้วมันสิบ่เหลือค่ะ จะได้ลงบักพริกค่ะ จะได้ลงบักพริกลงบักเขือแล้วนี่ แปลงนี่ เนี่ยค่ะเบิ่งเนี่ยอันนี้โรคใบด่างกลับมาอีกแล้วค่ะนี่ ด่างๆขาวๆนี่ ขนาดเด็ดออกได้นี่บุ้มเด็ดออกได้ค่ะนี่เด็ดซุ้มข้างล่างออก แต่ว่าช่วงนั้นน่ะช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่บุ้มรดน้ำที่พี่เพิ่นบอกให้บุ้มรดน้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเชื้อรามันอาจจะมากับน้ำฝนก็เลยรดน้ำค่ะก็เขียวงามกลับขึ้นมาแล้วบัดนี้ฝนตกติดต่อกัน สองสาม มื้อ ก็กลับมาอีกแล้วค่ะจะเป็นแบบนี้ จะเป็นใบด่างๆก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ด่างเขาเขาก็เก็บถิ่มก็ได้อันใดพอกินได้เขาก็ บ่ได้เก็บถิ่มค่ะนี่เก็บไปให้เป็ดนี่ผมก็สิเก็บแบบนี้ จะเก็บแบบนี้นะไปให้เป็ดค่ะ คนก็กินเป็ดก็กินกินนำกันเดี๋ยวผมจะจะตัดเอาอันนี้จะตัดดอกที่แรกผมว่าผมจะเอาไว้เอาเมล็ดผมได้คิดว่าผมบ่เอาดีกว่าเพราะว่า ซื้อต้นกล้าเอาคุ้มกว่าเนาะค่ะเนาะใหญ่ไว้พร้อม เนี่ยตัดแบบนี้ล่ะ ตัดแบบนี้แล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ แตกมาให้เขากิน แต่ว่าหน้าร้อนสิรอดบ่แดดอยู่นี่มันละจัดแท้ แดดแห้ง เนี่ย แตกออกมาแล้วเห็นบ่นี่ แตกต้นนอขึ้นมาทางนี้มันสิตัดตรงนี้ ที่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อแลงเฮ็ดให้ลูก ให้ลูกๆกิน เมนูประจำวันพุธ ตัดคลิปก็สิพุ่นล่ะ ลงคลิปวันพฤหัสพุ่นล่ะ <laughs> นี่ ตัดเอาอันซุ่มนี่ก็เอาไว้นี่ก่อนค่ะ ว่าจะกินมื้อต่อไป เบิ่งบักแรดิสเนี่ยคือใหญ่ไว้แท้โอ้บักแรดิส บักแรดิสค่ะลงหัวแล้วนี่เห็นบ่นี่ โอ้ยบักแรดิสลงหัวแล้วจะได้กินแล้วหัวแดงแล้ว ใกล้จะได้กินแล้วเดี๋ยวจะพามาเก็บบักแรดิส เดี๋ยวเก็บเอาผักสลัดก่อนค่ะ ผักสลัดมันก็สิเก็บเอาทีละใบทีละก้านแบบนี้ เก็บไปกินแล้วก็แตกออกมาใหม่ ถึกฝนลมแล้วเนี่ยระนาดไปแล้ว ใบจังสิ กรอบหวานดีดีค่ะนี่เห็นบ่ถึกฝน ถึกฝนอันใดซุ่มใดบ่งามมันก็จะเก็บไปให้เป็ดกิน นี่เอานี่เอาไว้ให้เป็ด อุปปลูกหยังลูกผัวมักเฮาก็มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะนี่แหมกรอบกรอบ มีกำลังใจแต่ว่าเมื่อคืนนี่กินมันมากเลยเก็บไปกะละมังหนึ่งเอาโลด เนี่ย เก็บไปกะละมังหนึ่ง กินกับลาบกินกับยำยำวุ้นเส้น แซ่บ กรอบ กรอบหวานมากเลย พืชผักปลอดสารเนาะค่ะ อยากกินก็ย่าง ย่างเขามาเก็บกิน อืม ตรงนี้คุณน่ะ กรอบ หอมดีดี อันนี้เอาไว้นี่ล่ะไว้ถ้ากินมื้อหน้า ซื้อต้นกล้ามาปลูกมันใหญ่ไวได้กินไวค่ะ ซื้อต้นกล้ามาปลูก พี่น้องเอ้ยเก็บบ่ทันแล้วดอกค่ะได้ซ้ำนี่ล่ะ ฝนมาอีกล่ะ ฝนเทลงมาอีกแล้ว โอ้พุ่นน่ะตกดีให้ ฝนก็ได้มันสิเข้าบ้านก่อนโอ้ยฝนซาฝนสาดฝนสาด ฝนสาดฝนสาดฝนสาด ตกดีให้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะผมเข้าบ้านก่อนเด้อค่ะลมแห้งมากเลยเบิ่งไง โอ้ผักข่อยว้าย บรรยากาศ โอ้ฟ้าฮ้องพี่น้องพี่น้อง โอ้คือตกแห้งคักแท้ พี่น้องค่ะ ว่าไงคุณน่ะ ต้นบักพร้าวต้นบักหมากปลิว คุณน่ะเกิดผู้ใดเราไปอยู่พุ่นทางพุ่นบัดนี้เบิ่งน้ำเนี่ย น้ำเทพังๆไปกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน